สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตามตูมรถบ้านครับผม วันนี้มี Toyota Altis ปี 2001 ออโต้ตัว E มานำเสนอครับ เดี๋ยวนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมบางเลยครับคันนี้ไม่เคยทำสีมาแน่นอนครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆกันเลยนะครับ สวยๆเลยครับ ไม่เคยชนมาแน่นอนครับคันนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1,600 นะครับ 1,600 ตัว E VVTi นะครับ ดูนะครับ สวยๆเลยครับพาชมรอบคันนะครับ สวยๆเลยนะครับ ยางตัวนี้จะเป็นยางปี 20 นะครับ ดอกล้นๆนะครับผม ใช้อีกยาวครับผม เดี๋ยวรอบคันกันเลยครับ สวยๆครับ ไม่เคยทำสีมาแน่นอนครับ พาชมภายในกันเลยครับผม ดูนะครับ ภายในครับ แผงประตูสวยๆนะครับ ไม่มีขาดครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตกนะครับ เบาะจะเป็นกำมะหยี่นะครับ ตัวนี้ครับ นะครับ สวยๆเลยครับ หลังคาไม่มีดำนะครับ สวยๆสะอาดครับผม ของผู้โดยสารครับ สะอาดเลยครับคันนี้ ผ้ากำมะหยี่ครับ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ ตัวนี้มีแอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กคนขับ 1 ลูกนะครับ ECT ก็ใช้ได้นะครับผม แอร์หนาวใช้ได้ทุกระบบนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้า ปรับได้หมดทุกจุดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า อันนี้ฝั่งคนขับ ใช้ได้ครับ คนซ้อนขึ้นลงหมดทั้ง4บานนะครับ นะครับ ดูนะครับ ตะเข็บหลังข้องหลังคา สวยๆเดิมๆเลยนะครับ นะครับ สวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูชมเม็ดอาร์คกันครับ นะครับ เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับ ไม่มีคว่ำมาแน่นอนครับผมคันนี้ สวยๆเลยครับ ไม่มีคว่ำมาแน่นอนครับ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันเลยนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ สะอาดสะอาดครับกำมะหยี่ เดี๋ยวนะครับ ฝากระโปรงโตโยต้าเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบครับผม สติกเกอร์ โตโยต้าเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบครับ ดูครับเครื่องแห้งๆไม่มีเยิ้มนะครับ ดูนะครับขาหน้าเดิมๆครับไม่มีแกะมาแน่นอนครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมโรงงานอยู่ครบครับผม ห้องเครื่อง ไม่มีเยิ้มนะครับแห้งๆเลยนะครับเครื่องดูนะครับ ห้องเครื่องจะดำนิดหน่อยครับ สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ นะครับนิ่มๆเลย ไม่มีไอไม่มีควันนะครับ นิ่มๆเดินเบาๆเลยนะครับ ไปพาชมด้านท้ายกันครับ ท้ายสวยๆเลยนะครับโตโยต้าอยู่ครบครับน็อตไม่เคยแกะนะครับฝาท้าย น็อตไม่ขยับนะครับ เดินนะครับดูกว้างๆครับสวยๆเลยครับฝาท้าย เม็ดองเม็ดอาร์คครับ อยู่ครบครับรางน้ำไม่เคยชนมาแน่นอนครับ เดิมเลยนะครับ สวยๆครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะทั้งสองฝั่งนะครับดูนะครับสวยๆครับ ไม่เคยแก๊สมาด้วยนะครับคันนี้ ยางอะไรแม่แรงอะไรอยู่ครบครับดูครับสวยๆเลยครับ ไม่เคยแก๊สมาแน่นอนครับ ดูด้านนี้กันนะครับสวยๆเลยครับด้านใน ไม่มีขาดครับเบาะครับสวยๆครับเบาะกำมะหยี่ครับดูนะครับ ห้องผู้โดยสารสะอาดๆเลยครับ หนังสือคู่มือ โตโยต้าอยู่ครบนะครับ สีแทนเดิมโรงงาน ยังอยู่ครบหมดครับไม่เคยทำสีมาแน่นอนครับ สวยๆครับ สีไม่มีที่ติเลยนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับคันนี้ สวยๆเลยครับ ครับฝากระโปรงนะครับ ดูนะครับสวยๆเลยนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 115,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้น 9,000 บาทนะครับ ส่งงวด 2,900 54 งวดนะครับ 2,900 54 งวด ดาวเริ่มต้น 9,000 บาทครับ จะเป็น Toyota Altis ปี 2001 1.6 ออโต้ตัว E นะครับ ABS 4 ล้อนะครับ ตัวนี้ ผมขายอยู่ที่ 115,000 บาทนะครับดูนะครับสวยๆนะครับ ออกได้ทุกอาชีพทุกกรณีนะครับ ออกได้ทั่วประเทศครับ มีบริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านครับ เดี๋ยวไฟแนนซ์จะลงหาถึงหน้าบ้านนะครับ ออกได้ทั่วประเทศ บริการส่งถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ รถครับ ถ้าสัญญาผ่านผมขับส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 9,000 บาท ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 9,000 บาท ส่ง 2,900 54 งวดนะครับ ถ้าจะส่งงวด 3,100 บาท มันจะตกอยู่ 48 งวดนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคครับ สนใจยังไงติดต่อผมมาได้เลยนะครับ 0934574449 0934574449 ครับ ตามตูมรถบ้านนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 9,000 ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 2,900 54 งวดครับ ถ้าจะผ่อน 3,200 3,100 3,200 อยู่ที่ 48 งวดนะครับ โอเคครับ จะเป็นโตโยต้าโคโรนาแอนติสนะครับ ปี 2001 นะครับ เกียร์ออโต้ 1.6 VVTi นะครับผม โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ